สวัสดีครับผมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาแนลชิลไอเกมมิงครับผมกิจชิลครับวันนี้มาพบเจอกันสักทีนะครับในเกม d e สตินีชายนะครับคืออยากจะบอกเลยว่าแอดกิจเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะก็ยังเล่น De สตินีชายอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าก็หลายๆเกมเนาะแล้วก็บวกกับคอนเทนต์เดสตินีชายเนี่ยอ่ายังไม่ค่อยมีอัปเดตเรื่องตัวใหม่หรือว่าอะไรใหม่ๆมากสักเท่าไหร่ในตอนนี้มีอัปเดตใหม่ที่เพิ่งผ่านไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าหลากหลายทีเดียวนะครับในส่วนของการอัปเดต ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับเพิ่มมาทั้งสกินอย่างที่เราเห็นที่หน้าปกนะครับระหว่างโหลดเข้าเกมเลยนะครับก็คือเจ้าออกกาโอ้โหซีดสาวๆซีดไหมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เป็นว่าพวกผมเนี่ยคือผมอยู่พักนิยมนมนะครับก็คือถ้านมนํามาบอกเลยว่าเพชรปิวครับผมบอกเลยมันปลิวแน่นอนถ้าเกิดมาเด้งๆนะฮะทาไมไม่มาสักทีนะไอ้คอลลาเบชั่นอะไรให้การร่วมมือโอ้โหเด้งๆๆทั้งนั้นอะไรดีอะไรนะ มันคอสกับเกมอะไรวะช่างแม่งเหอะจาไม่ได้แล้วนะฮะแต่เป็นว่าถ้านมนํามาเกมอะไรก็ช่างแม่งนะฮะคือเปยแน่นอนนะครับถ้าสอส่วนของคอสของออกาเนี่ยถือว่าก็กินไพรินหรือว่าพลังของอการเปของแอดไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่นิยมนะไม่นิยมหมู่นี้นะฮะก็เลยต้องรอพลังนมดีกว่านะครับผ่านตรงนี้ไปเลยนะฮะ ก็หน้าจอจากที่เห็นมาก่อนนะนี้ก็จะส่วนมากจะเป็นตัวละครผู้หญิงเป็นหลักเนาะก็เป็นตัวละครผู้ชายบ้างนะครับจะได้ไม่เบื่อนะฮะลองปรับเปลี่ยนกันไปบ้างนะฮะสำหรับอัปเดตใหญ่ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับในส่วนของวันที่28อ่ะเนาะอ่า28มีนาที่เพิ่งผ่านมานะครับก็จะมีนะครับในส่วนของไล่กันไปเลยที่ประกาศมันมีเพิ่มเข้ามานะครับการอัญเชิญแบบต่างๆนะครับในการกําหนดตัวละครปกตินะครับการอัญเชิญแบบนี้เนี่ย เราอาจจะต้องเสียเพรโลหิตนะครับหรือว่าเจ้าเพรเลือดอะไรก็แล้วแต่นะครับในการที่จะครอบครองอา ชายนะครับที่มันปิดไปแล้วหรือเป็นชายพิเศษในแบบต่างๆนะครับอาจจะต้องใช้เพชรโลหิตในการเปิดหาแต่ว่าช่วงนี้มีตู้แบบพิเศษมาจริงๆนะครับจะมีในส่วนของชายที่ปกติต้องใช้เพชรโลหิตในการเปิดก็ใครที่อยากจับจองนะไม่ว่าจะเป็นแคมปัสเลดบอสท,ที่ผ่านพ้นไปแล้วนะครับหรือในส่วนของโคกะไม้นะครับมอร์กาน่านะครับหรือว่าจะเป็นบาวนี่นะฮะก็จัดกันได้นะครับตามสะดวกเลยนะครับ ประมาณนั้นนะฮะสำหรับข่าวแรกข่าวที่2ครับก็คือมีตู้บัตรเกมแบบใหม่พิกอัพแบบใหม่เข้าไปเช็คกันดูได้ก็ถือได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยถ้าเกิดใครที่สนใจจะเปในส่วนของเพชรโลหิตตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันเปยากกับเพชรโลหิตสะสมไม่ก่อนเถอะเดี๋ยวรอระบบอะไรนะดอกไม้วิญญาณนะอะไรสักอย่างเข้ามาน่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่านะครับใครที่สายทะลุงเพชรโลหิตมันจะทลุได้จริงเหรอถ้าไม่ได้เปนะักเออเนาะ ก็มาบอกกันได้คอมเมนต์กันได้นะในส่วนของการใช้เพชรโลหิตเนี่ยเพราะว่าตัวแอดเองเนี่ยก็ยอมรับครับไม่ได้เปนหนักอะไรก็ขยันเล่นเนานะครับประมาณนี้ก็เลยไม่ได้มีเพชรโลหิตมารีวิวมาใช้อะไรให้ดูมากมายเดี๋ยวรอหมดอด่นๆเข้ามาใช้เนี่ยทางแอดเองเนี่ยมองว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับประมาณนั้น ส่วนต่อมาเลยก็คือใครที่อยากได้นะครับในส่วนของคอสตูมหรือว่าสกินของออก้าแบบใหม่นะครับหนุ่มสุดเซ็กซี่ตัวนี้นะโอ้โหซิกแพคเป็นลำๆนะฮะก็บอกเลยว่าต้องเป d e เดวิลพานะครับถ้าถึงจะได้มานะครับแล้วก็ได้ของอื่นอีกเพียบเดี๋ยวไปดูกันว่าคุ้มมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูนะฮะในส่วนของต่อมาก็คือในช่วงตั้งแต่วันที่28นะครับก็ถึงวันที่เท่าไหร่วะยังไม่ได้ไปอ่านนะคือเราสามารถที่จะกด เข้าไปตรงตู้นะครับอันเชิญมันจะแถมให้เราเลยทุกวันเนี่ย10บสบซับมอนแบบใหญ่คนะรับปกติเราต้องเสีย2,700เพชรพนะครับในการเปิดตอนนี้ไม่ต้องนะครับเขาแถมให้ฟรีเลยเข้ามาเปิดได้ทุกวัน,นครับอย่าพลาดอย่าลืมกันด้วยละ่ะอ่าแอดเดาว,ว่าเปิดถึงวันอาทิตย์ปะน่าจะเหมือนรอบที่แล้วเนาะก็ดูกันไปโอเคสอง อันต่อมาครับก็คือเป็นอีเวนต์ของ Lumble ล a าร o n ลองนะฮะก็คือเป็นโหมด PP ของเกม d e ติ i n y นี i นี่แหละขยันชนะขยันเล่นในช่วงนี้นะครับก็จะมีรางวัลเสริมในส่วนของป๊อปอัพทางด้านซ้ายนะครับอย่าลืมที่จะเล่นอย่าลืมที่จะลุยกันด้วยล่ะส่วนตัวแอดเองเนี่ยไม่ค่อยได้ลุยสักเท่าไหร่หลากหลายเกมเหลือเกินก็ชิลๆกันไปฟาร์มทั่วไปก็ก็ถือว่าเพลียแล้วนะครับประมาณนั้นอ่า อีกส่วนหนึ่งไม่รู้ว่าข่าวมันหายไปไหนนะแต่ว่าแอดขอพูดก่อนเลยก่อนที่จะไปพูดเรื่องอะไรเนี่ยใครที่ดูมาประมาณนี้แล้วเป็นผู้เล่นใหม่อะไรก็แล้วแต่นะอย่าลืมกดติดตามแอดหน่อยนะเป็นกําลังใจให้ด้วยนะครับบอกได้เลยว่ามีคลิปเกมมาให้สาระกันอยู่เรื่อยๆช่องนี้นะครับช่องนี้เน้นสาระด้านเกมเป็นหลักเลยถ้าใครติดตามมาตั้งแต่แรกจะรู้เลยว่าแทยเล่นเกมไหนเนี่ยต้องมีมารีวริว,วแล้วก็แบ่งปันข้อมูลนี่นั่นนะครับบอกได้เลยว่าติดตามไว้ไม่เสียหลายแน่นอนนะฮะ ไปดูเลยในส่วนของที่แอดจะพูดถึงนะครับก็คืออ,อยากพูดตรงส่วนนี้ก่อนคือแอดกิดถูกใจสิ่งนี้เลยนะครับสําหรับคนที่ฟาร์มแล้วมีเวลาไม่เยอะยิ่งดีเลยนะครับก็คือตรงนี้นะครับอย่างเวลาแอดฟาร์มเนี่ยสมมติแอดเลือกเลือกฟาร์มที่6.2ใช่ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะฟาร์มเนี่ยอย่างมากด่านทั่วไปเนี่ยเราเปิดได้แค่คูณ2ยกเว้นพวกการตีบอสหรือโหมดพิเศษต่างๆมันจะเปิด ความเร็วในการตีได้ถึงคูณ3นะครับณนะเวลานี้แพทอัปเดตใหม่ล่าสุดเนี่ยมันมีในส่วนของคูณ3เพิ่มเข้ามาในเกมแล้วหรือว่าสปีดแบบ3เท่านะให้สามารถเปิดได้เรียกได้ว่าทุกโหมดเลยเพิ่มมาถาวรด้วยไม่ได้เพิ่มมาแค่แป๊บเดียวแล้วก็ตัดตรงส่วนของปุ่มที่เราต้องเสียเงินซื้อเพิ่มก็คือการได้สกิลหมายความว่ายังไงเนีเราเดี๋ยวเข้าไปในเกมเลยดีกว่านะครับตอนนี้แอดก็เอาตัวมาไล่ฟาร์มตามภาษานี่แหละไอ้นี้เลเวลเต็มเลยนี่วะ เอาอะไรลงไปก่อนก็ได้เดี๋ยวขอเวลาแป a สหนึ่งนะเอาเอาเอนี่เวลยังไม่เต็มเนี่ยยัดๆลงไปนะฮะก็ประมาณนี้ฮะก็เปิดฟาร์มไปเลยอย่างเงี้ยสู้ต่อเนื่องแล้วก็เอาแค่คังเก็บชายเต็มไอเทมเต็มค่อยหยุดนะครับแล้วก็กดเริ่มไปเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะต้องติ๊กไดนะครับเสียงงเสียเงินกันในบางครั้งนะครับบางท่านก็ไม่เอาเปลืองเงินนะครับก็หาวิธีกันไปนะครับในส่วนของ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดสปีดนะครับไล่ได้เลยตั้งแต่สปีดคูณ1คูณ2เมื่อก่อนเปิดได้แค่คูณ2ถูกไหมครับดานซ้ายมุมบนนะครับเราสามารถกดเป็นคูณ3สปีดได้ซ้ายมุมบนเลยเห็นไหมครับคูณ3มสปีดจะเร็วมากมันก็สามารถจบดันได้เร็วขึ้นแล้วก็ปกติมันก็จะมีแค่แมนนวลแล้วก็กดออโต้สกิลทั่วไปนะครับในณเวลานี้เนี่ย OP มากๆไม่ต้องเสียเงินแล้วด้วยนี่ฟูลออโต้ครับคือ AI หรือว่าบอทเนี่ยมันจะกดให้เราเลยนะครับในส่วนของการได้สกิลตัวที่พลังโจมตีสูงที่สุดให้เลยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องเสียเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องเสียเวลาหรือว่ายุ่งยากขึ้นมาอีกนะครับอะไรประมาณอย่างนี้แต่ณนะเวลานี้คือสะดวกมากมันไม่ได้แค่ได้สกิลให้เรามันใช้สกิลให้ได้ให้ตอนที่อ่าหลอดของฟิวเวอร์เต็มนะครับมันก็เอยหลอดของสกิลเต็มบูทพีด มันก็จะได้นะครับแล้วในส่วนของต่อมาเนี่ยการฟีเวอร์เนี่ยมันก็จะฟีเวอร์ให้ด้วยเมื่อคุณครบร้อเปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูได้เลยเอารอดูไม่ทันไว้แม่งตายหมดก่อนนะครับก็ประมาณนั้นนะฮะคือมันจะฟีเวอร์ให้เราด้วยนะครับก็คือถ้าหลอดฟีเวอร์เราเต็มมาปกติเราจะต้องกดค้างที่ ที่รูปของตัวละครเราถูกไหมครับให้ตัวเราตีรัวๆหรือเรากดแตะทีละครั้งแตะรัวๆแล้วแต่ความมันของแต่ละคนเลยนะครับระวังหน้าจอแตกด้วยนะฮะก็กดค้างน่าจะดีกว่านะในส่วนของการฟีเวอร์แต่ถ้ามีบางโหมดเป็นฟีเวอร์ได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ว่าโหมดอะไรเนี่ยคุณกดฟูอัตโต้ตัวเกมเนี่ยจะสกิลให้ได้ให้ไม่พอฟีเวอร์ให้ด้วยเรียกได้ว่าถูกใจสิ่งนี้จริงๆขอบคุณมากนะครับที่ที่เปิดให้เหมือนทางเซิร์ฟของญี่ปุ่นแล้วนะใช่ไหม ที่คูณ3ก็ได้ฟูออโต้ได้หมดนะฮะบ,บอกเลยว่าถูกใจตรงส่วนนี้จริงๆนะครับก็โอเคหลักๆกกบ iPad เนี้ยมันสุดยอดแจ่มตรงนั้นแหละนะครับตรงส่วนของการที่สามารถฟูออโต้ได้แล้วฟาร์มกันได้ง่ายนะครับไปดูที่ Devil Part กันเลยนะครับปกติ Devil Part เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อนะครับ1450บาทเนี่ย เราจะได้แค่แถวด้านซ้ายนะฮะถ้าเกิดเราจ่าย1450โดยกันเปเข้าไปเราก็จะได้3แถวตรงกลางด้วยในส่วนของตอนนี้เนี่ยถ้าเราเปพันสีเนี่ยคุณก็จะได้ทั้งอาออกานะครับที่เป็นในส่วนของเออสกินของเขาหรือว่าคอตตูมนะเป็นรูปหน้าปกตอนโหลดเข้าเกมนั่นแหละนะครับก็เรียกได้ว่าแจ่มว wow ้าว ดูกันให้ดีนะฮะถือได้ว่าจริงๆถ้าพูดกันําตรงอะ่ะมันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณชอบตัวละครหญิงหรือชายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคือผมมองว่าจริงๆถ้าเกมมันแจกหรือซื้อส่วนอื่นได้มันก็สวยนะมันสวยกว่ามังกรทื่อๆแบบเดิมแหละมันก็โอเคทีเดียวเท่ดีนะครับประมาณนั้นก็ใครที่สะดวกก็เปไปมันคุ้มไม่คุ้มมันอยู่ที่ จิตใจของคุณอยู่แล้วนะครับความคุ้มของแต่ละคนไม่เท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องเปแล้วเราแวะไปดูช็อปนิดนึงนะครับในส่วนของร้านค้าเนี่ยไม่เพียงแต่ด้านนอกมันมีเพิ่มมาด้วยในส่วนของร้านค้านะครับใครที่สะดวกในการจับจ่ายหรือเปก็เข้ามาดูได้นะครับเรียดเอาใจสายเปเลยทีเดียวมีกล่องแห่งออกงออก้าให้ดูด้วยมีเลดให้ดูนะว่าการเปิดกล่องเนี้ยได้ยังไงบ้างก็ คุณเปิดอ่ะมันจะไม่ไกลกว่าน,นี้ในการซื้อพันสี่ห้าสิบเนี่ยก็ได้ตั๋วอันเชิญชายแน่ๆละห้าดาวตัวหนึ่งอันเชิญชายสามถึงห้าดาวคุณสิบแล้วก็ตั๋วอุปกรณ์นะครับก็ที่เหลือก็เป็นการสุ่มถ้าคุณดวงดีจัดออก้าก็ออกมาลัวๆนะครับอะไรประมาณอย่างนั้นก็อยู่ที่ว่าใครจะสะดวกเป้นะครับแล้วก็การันตีครับรับโบนัสเมื่อคุณซื้อครบแม่งสี่แพ็คเลยคุณจะได้ออก้าแน่นอนตัวหนึ่งนะครับก็ สายสนับสนุนเกมสายเปก็เป็นไปก็คือถ้าคุณซื้อแม่งครบ4ครั้งอ่ะได้แน่นอนออกาตัวหนึ่งที่เหลือเป็นโชคเว้ยว่าคุณจะสุ่มได้ออกาเบิ้ลเบิลไหมในแพ็กพันสนะครับที่เหลือก็ตามสะดวกครับลองไล่ดูรายละเอียดกันดูกดเพิ่มเติมนะว่าเราอยากจะซื้อแพ็กนั้นไหมนะแล้วก็คุ้มมากน้อยยังไงก็ตัดสินใจเอาละกันนะครับในส่วนของหลันเฟยช็อปก็มีอัปเดตกันเข้ามานะครับสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลย แน่นอนแหละในแพทนี้นะครับก็ถ้าคุณเล่นเดวิลลัมเบิลในส่วนของการ PVP ต่างๆเนี่ยเนี่ยเยงื่อนไขง่ายๆชนะลัมเบิลหครั้ง15ครั้ง25ครั้งนะครับแล้วก็35เลยแล้วก็ซื้อตั๋วเพิ่มด้วยสักช็อตหนึ่งช็อตหนึ่งเบาะหรือว่า5ครั้งมันให้เรากดซื้อตั๋วถึง5ครั้งเลยในการที่จะตีเดวิลลัมเบิลนะครับแล้วก็นั่นแหละมันก็จะได้ของรางวัลตามที่มันบอกอยู่ด้านล่างเมื่อคุณทำเควสครบทั้งหมดเลยคุณจะได้ตั๋วรีเซ็ตไอ ปั๊มเหรียญอะไรนั่นแหละที่มันดันไอ้ดันเจียนเนี้ยฮะดันเจียนรีเบิร์ตอะดันเจียนแห่งการฟาร์มนะครับในส่วนของเหรียญไปทำคอสตูมต่างๆนะครับก็ว่ากันไปนั่งสุ่มกันไปอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะก็นั่นแหละอืมไม่รู้มีเสียงพัดลมเข้าหรือเปล่านะแอดลอนนะฮะเขอเปิดพัดลมอยู่ข้างๆอยู่มานานนะฮะนอกเรื่องทำไมเนี่ยไปดูที่ตู้อัญเชิญเลยละกันนะครับตู้อัญเชิญนะบอกได้เลยว่า ถือได้ว่าน่าเปิดระดับหนึ่งเพราะว่ามันจริงๆมันเป็นตัวที่มันผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็มันไม่มีโอกาสให้เปิดนอกจากบางทีคุณจะใช้เพชรโลหิตในการเปิดในแต่ละทีมันมีตัวละครที่มันผ่านไปแล้วนะครับย้าอีกทีเช่นคุณอยากได้แคมปัสเพิ่มก็ไม่มีต้องเปิดตู้นี้อย่างเดียวมาพิเศษตอนนี้หรือว่าใครที่ยังไม่มีโคกะไม้ก็สามารถที่จะสุ่มได้จากตู้นี้นะครับเช่นการตัวแรกหลายๆตัวที่มันปิดไปแล้วก็ สุ่มได้จากตัวนี้เหมือนกันนะครับประมาณอย่างนั้นแล้วแอดจะสุ่มให้ดูหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวจัดสักหน่อยแล้วกันอนะ่ะมี4 0,000เพรอยู่ก็เอาสักหน่อยเนาะอ่ะอัญเชิญ10ครั้งไปก่อนเอาเป็นน้าจิ้มเบาะๆนะครับพ่อเดี๋ยวไปพูดเนื้อหาที่เหลือเดี๋ยวไปได้ดูว่ามันครบเรียงว่าพูดไปนะฮะในส่วนของอัปเดตนะครับก็ย้ำกันอีกทีว่าอัปเดตของวันที่28นะครับเดือนมีนาคมก็จะมาไล่ให้ฟังเนาะใครที่ได้ตามได้ติดตามดูมาก็อ้าวเกลือนะฮะ แอดก็จะไล่พูดให้มันครบๆเนี่ยแหละไปดูอีกทีเพื่อไม่พลาดนะพูดไปแล้วนะว่าตรงนี้ป๊อปอปัพอ่าไปเล่นกันด้วยจัดการกันไปโอเคตั๋วอัญเชิญพูดอยู่นะครับการอันเชิญต่างๆบัตรเจมโอเคอีกอันนึงบัตรเจมนะครับก็ในส่วนของการอันเชิญนะครับมันจะมีอันเชิญด้วยเพชรโลหิตนะครับแอดก็ขอพูดเหมือนเดิมแหละว่าเพชรโลหิตอะเก็บไว้ก่อน อย่าพิ่งผีรามนะครับอันนี้มันเป็นตู้ดักนะฮะในส่วนของการถลุงเพชรโลหิตไอก็ยังมองว่าเก็บไว้ก่อนแอดเชื่อว่าในวันข้างหน้าหรืออนาคตข้างหน้าเนี่ยเพชรโลหิตน่าจะมีค่ามากกว่าการเอามาถลุงแค่120เพชรเนี่ยเราไปเปิดหา5ดาวอะไรง่ายๆแบบนี้เนาะคิดว่าน่าจะมีอะไรให้เล่นมากกว่านี้ลองเก็บไปก่อนก็ได้ไม่รู้นะความคุ้มแต่ละคนก็ลองตัดสินใจแต่ตัวแอดเองยังเก็บก่อนยังไม่เอามาเปิดนะครับ มาว่านต่อเรื่องตู้ซับมอนดีวะนะครับตู้ซับมอนเนี่ยอันอื่นคงไม่ต้องพูดเนาะอันนี้คุณก็เปิดทุกวันแหละไอตัวฟรีอะ่ะอย่าลืมเข้ามาเปิดแล้วก็การันตีไอไม่ใช่การันตีไอฟรีทุกวันหนึ่งครั้งก็มีด้วยก็กดให้ครบนะถ้ากับว่าตอนเนี้ยคุณเข้าเกมมาเนี่ยก็มีฟรีให้กด2ตู้เลยนะครับกดหนึ่งครั้งแล้วก็กดกดสิเด้งนะครับประมาณนั้นอ่าเห็นไหมตัวอ่าตู้กดฟรีเนี่ย ไอที่ฟรีทุกวันวันสิบครั้งเนี่ยน่าจะอยู่ถึงวันอาทิตย์นะเพราเข้าวันจันทร์ก็ไม่ฟรีละก็ดูนดีๆล่ะนะครับไปเดี๋ยวมาช่วงท้ายคลิปกันละก่อนที่จะไปในส่วนของอาการเปิดเลยเนี่ยจริงๆก็มีตัวอื่นให้เปิดด้วยนะเดี๋ยวลองไล่เปิดตัวอื่นเล,เล่นๆก่อนแล้วแอดจะเอาตัว5้าดาวเปิดทีหลังนะเพราะแอดก็ดองไว้เปิดในคลิปอ่ะเปิดทั่วๆไปก่อนตั๋วสุ่ม4ดาวถึง5จะมีหโผอะบ้างหรือเปล่า สี่ดาวกันไปนะยูโรป้าอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะนะฮะแทบจะไม่ลุนแล้วช่วงหลังๆนะครับได้ก็ดีประมาณนั้นแบบอารมณ์แบบเออได้ก็ดีนะฮะอันอื่นก็แล้วแต่แล้วกันนะครับเอาที่สะดวกเลยนะครับเอาที่ท่านสะดวกนะสุ่มได้ตัวอะไรก็กําไรชีวิตแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นชายต่างๆที่คุณสุ่มจากตัวนะรประมาณนั้นเข็มจริงๆนะครับสําหรับแอดเนี่ย <c oughs> อยังไม่เปิดก่อนเดี๋ยวมันหาว่าเราได้ห้าดาวแล้วนะฮะ นี่มีลงส่วนของไอเทมด้วยตรงไอเทมตืดๆเนะมีเดี๋ยวแอดมีเปิดให้เปิดให้ดูนะห้าดาวการันตีสองตัวมาลุ้นกันว่าแอดจะได้ตัวอะไรดีๆมาเสริมทับแอดมั่งหรือเปล่านะฮะตืดๆห้าด,ดาวบ้างก็ได้นะหลายหลายใบล้วนะอืมไม่มาเลยนะฮะโอเคไปมันก็เข้าสู่ช่วงทยคลิปแล้วละ่ะ ที่เราจะอยู่ในความมืดนะครับแล้วก็ความละโมบเมื่อเรามองเห็นตู้นะครับเพชรมันก็จะค่อยๆหายไปมาดูกันว่าแอดจะได้ตัวหน้าปกตู้บ้างหรือเปล่าจริงๆแอดอยากได้ในส่วนของอะไรก็ได้อ่ะให้มันได้มาเนาะขอเปิดสักสักหน่อยละกันนะฮะไปหรือจริงๆแอดอยากเปตัวใหม่ๆที่มันจะเข้ามาทีมนมอะแอดว่าเดี๋ยวมันต้องมีแน่นอนนะครับนั้นขอชาบูให้ตู้นี้สักสักสามเฮ้ย เฮ้ยเพิ่งพูดโอ้ยขอแห้งแลวเนี่ยเอย้ยาดาวเว้ยอือไม่รู้จะดีใจงไงขอแห้งพูดมาดังคลิปเฮ้ยอือแค่แค่แบบการเปิดครั้งแรกเว้ยรอบนี้แบบปาฏิหาริมากๆนะครับที่ที่แอดไม่เกลือนหนักอาจจะเพราะแอดเปิดหลอกไปก่อนหน้าน,นี่ยมันไม่มีเห็นปะมันไม่มี5ดาวออมาเว้ยทีนี้มันก็เลยมาให้ทีตู้ความโลภของแอดยังไม่จบเพราะแอดตั้งใจไว้แล้วลว่าเปิดสัก3ครั้งนะฮะดูกันต่อไปเลย นะครับเมดมอร์แกนมาได้ไปแล้วนะฮะขำๆครับเปิดกันไปตื้อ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 กดข้ามเลยเฮ้ยเฮ้ยบ้าไปแล้วเฮ้ยทุกคนดูดินี่มันห้าดาวติดกันสองรอบเลยนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรไม่ว่ามันจะไม่ตรงเลทแต่มันก็คือตัวห้าดาวนะฮะนี่มันปฏิหารหรือเปล่านะครับแอดเปิดสองตู้ติดได้ห้าดาวติดสองทีอ่ะดูอีกที อีกทีจริงๆแอดมีสัจจะเปิดแค่สามครั้งนะฮะดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะตืดตื้ตืดตื้อตืดตื้อตืดตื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 ้ข้ามไปเลยมันบอกว่าพอพอพอถ้า5้าดาวสามตู้ติดแอดจะดวงดีเกินไปนะฮะโอเคถือว่ารอบนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับถือได้ว่าเอาเรืองเลยนะฮะเอาเหลืองจริงๆนะครับคือแหลมเป็ดจริงๆนะฮะโอเคเลยแหละ ได้ตัวมาเสริมอะไรเข้าไปก็ดองต่อครับดองเพชรต่อเพราะว่าแอดบอกแล้วว่าแอดอยู่พักบูชานมนะฮะชาบูนมประมาณนี้นะตัวไหนตัวไหนนํามาบอกได้เลยว่ามีเสียเพชรกันแน่นอนนะฮะอย่างตัวนี้ก็เอามาประดับครับยังไม่ได้ใช้จริงหรอกเพราะว่ามันไม่บวกอะไรเลยนะเจ้ามาอัดเงื่อ,อไหลครย,ยอยนะครับดู <c oughs> ดูสุดทรงนั้นสิ <c oughs> นะฮะไปที่เรื่องกันต่อไปครับเกือ <c oughs> บจะลืมพูดไปแล้วก็รีเบิร์ต ลาบินลาบินนะฮะมันเพิ่มในส่วนของเลเวลสเข้ามาคือมีคนบางคนสกิดบอกมานะว่าเออแอกิดครับแค่เลเวลสาบวกสามกูก็ไม่รอดแล้วครับตายยกทีมนะฮะบอกเลยว่าใจเย็นๆดันมันไม่หนีไปไหนค่อยๆเล่นก็ได้นะฮะสู้ๆกันไปเพราะบางทีตัวละครของเราอาจจะยังไม่ไหวหรือว่าไอเทมยังตีบวกไม่มากพอนะครับในส่วนของเลเวลสลาบินเนี่ยบอกได้เลยว่า แอดเองก็หยอดน้ำข้าวต้มนะเพราะว่าไม่ไหวเหมือนกันนะครับมันมันโหดเหลือเกินนะฮะลองลองไปแล้วนะฮะก็คือกดแบบพื้นฐานนะออโต้ผ่านอยู่เหมือนกันแต่บวก1บวก2อะไรตรงเนี้ยคือแอดคงต้องไปจัดทีมใหม่ครับแล้วก็ต้องอ่านทีมศัตรูให้ขาดนิดนึงก็อแนวขี้เกียจครับใช้ทีมเดียวเนี่ยครอบจัก,กรวาลในการทำรีวิวอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวต้องไปปรับทีมดูแหละว่าจะมีแนวทางไงเผื่อถ้ามีทริคดีๆมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดพบเจอเดี๋ยวอาจจะทําคลิปมาให้แต่ว่าแอดยังไม่ได้ลองอะไรมากหรอกลองออโต้เล่นเล่นบวกหนึ่งอ่ะไม่รอดลองไปแล้วอย่าให้กดให้ดูเลยนะครับสงสารแอดเถอะนะฮะก็ประมาณนี้อ่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับในส่วนของเนื้อหานะครับในการอัปเดตวันที่28มีนาคมนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็คุมที่จะเปิดคุ้มที่จะเปกันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มีอะไรที่ไม่ควรลืมแล้วก็อะไรที่ควรทำก็บอกให้แล้วนะครับ น่าจะครบถ้วนเสร็จกระบวนการแอดขอส่งท้ายคลิปนี้ด้วยตั๋วการันตี5ดาวของแอดเองนะมาดูกันว่าแอดจะได้5าดาวอะไรแจมๆมาเสริมหรือเปล่านะถึงตึ้งถึงตึ้งตึงตึงตึงดาบีตกใจถึงตึงโอเฮอร์มิสนะครับก็ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ทูทูได้ถ่ายครับไม่ถือว่าเกลือเกินไปนะมันก็พอมีประโยชน์บ้างในบางโหมดนะในการตีบอสอะไรอย่างงี้นะครับอีกตัวหนึ่งมา อยากได้ตัวเสริมทีม PVP แหละไม่คิดมากนะอ่ะตืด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 โอ้โหออกมาทำไมออกมาทำไมว่าตัวนี้ตึ่งตึ่งตึง,ตง,ตง,ตงออโรล,ล่า รวมๆไม่ค่อยได้ใช้นะตัวนี้คือแอดไม่ได้เล่นจริงๆมันเป็นตัวที่ฮิวได้ดีในะระดับหนึ่งแต่ด้วยความที่มันเป็นธาตุไฟนะครับเมตาน้ําก็เกินกาหรหลือเกินเมตาไม่เปลี่ยนสัทีเอาตัวไฟลงไปหรือจะปั้นให้โหดนะครับก็ชิปหายวายป่วงนะครับจริงๆมันจะน่าจะสนุกกว่านี้ฝากถึงทีมงานนะถ้าเกิดได้มาดูคลิปของทางแอดเองเนี่ยคืออยากบอกเลยว่าแอดกิจไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับเปลี่ยนเมตาของ เดตินี้ชายได้แล้วมั่งตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยฟีดแบ k ไปตรงๆเลยบอกทีมผู้พัฒนาหน่อยว่า,าผู้เล่นไทยเริ่มเซ็งกับสิ่งนี้นครับที่เมตามันเป็นแต่ธาตุน้ําบางทีก็เบื่อนะฮะคือ,อแอดเล่นมั้งแต่เปิดเกมเนี่ยพอทีมมันเริ่มลงตัวก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรตีทีมไหนถ้าตีดีๆหน่อยอ่านเกมเป็นไปย้อนดูคลิปพี่ๆต่างๆที่แอดเคยทําไว้ให้เนี่ยบอกเลยว่ามันก็ตีได้เรื่อยๆเนาะ แต่ตอนนี้แอดขี้เกียจบอกเลยว่าไม่เปิดให้ดูแล้วคะแนนอุบาทมากคือเล่นหลายเกมนะครับแต่ก็พยายามมาแบ่งปันข้อมูลมาพบเจอเพื่อนๆกันโอเคเพื่อเป็นการไม่ให้ยาวแล้วก็ไม่เสียเวลาจนเกินไปนะฮะก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้อีกนะครับอยากแชร์อยากกดไลค์อยากกดติดตามจัดมาเลยแอดขอบคุณมากนะครับใครที่อยากสนับสนุน แอดกิดนะครับแล้วก็สนับสนุนช่องให้เป็นค่าขนมหรือว่าพัฒนาช่องในการทําคลิปต่อเนื่องต่อๆไปเรื่อยๆนะครับก็มีช่องทางโดเน a อยู่ด้านล่างคลิปนะครับสามารถสนับสนุนได้โดยตรงเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือกระทั่ง โดเนตเข้ามาก็กลับงามๆเลยนะครับสำหรับแอดกิจเองเนี่ยตกหล่นตรงส่วนไหนไปกลับขออภัยจริงๆครับก็พยายามตามทำให้เต็มที่แล้วนะครับในส่วนของแอดที่สามารถทําได้ในตอนนี้นะครับฝากถึงอีกนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือทําเกมเกี่ยวกับทาง PC บ้าง บองตรงเลยนะครับคือคอมแอดมันไปไม่ค่อยไหวนะครับก็เลยไม่ได้ทําในส่วนตรงนั้นนะฮะไลฟ์สดบางทีก็เดี๋ยวไว้ดูก่อนนะครับตรงส่วนนี้แต่ว่า,าในส่วนของจริงๆเกม PC ีเนี่ยแอดพร้อมเล่นนะออหลายๆอย่างก็เล่นเป็นแต่คือคอมมันไปไม่ไหวมันคงต้องต้องจัดการถอยใหม่ยกชุดนะฮะก็ไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวโอกาสดีก็คงต้องจัดอยู่แล้วเพราะว่าแอดเนี่ยก็มีแพลนอยากที่จะประกอบคอมเครื่องใหม่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอให้งบมันพร้อมก่อนอะไรอย่างนี้ ก็นั่นแหละใครอยากสนับสนุนอะไรก็จัดมาลิ้นพันหมดแล้วใครอยากสนับสนุนช่องทางไหนก็ตามสะดวกครับประมาณนี้โอเคฟังกันมาถึงตรงนี้ขอบคุณอีกทีครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็นั่นแหละเจอกันนะฮะ see you again bye bye จุ๊บ